ใครที่หา Toyota Fortuner GR Sport อยู่มาดูคันนี้ได้ครับ ยังแจ่มเลยแล้วก็ดีไซน์นี่ดูโหดกว่าหน้าตาแฟนเก่าผมอีก <laughs> ซึ่งรถคันนี้ครับไมล์น้อยขับมันราคาดีถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ เพราะสำหรับคันนี้ถ้าช้าอดของหมดแน่นอน ด้วยสภาพตัวรถที่ใหม่จัดเลขไมล์ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ กับราคาที่ประหยัดเงินออกรถใหม่ได้ 400,000 กว่าบาท ส่วนเรื่องออปชั่นก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่านี่คือ Toyota Fortuner ตัวจบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับ ช่วงล่างก็มีการอัปเกรดมาให้ใหม่ยกเซ็ตจากเดิมที่ Fortuner เขาเป็นรถที่นุ่มอยู่แล้วเจอ GR Sport รุ่นนี้เข้าไปนุ่มกว่าเดิมอีกแถมยังได้ความแน่นตับมาเพิ่มด้วยนะครับแล้วตัวรถยังเป็นระบบ 4 wheel drive ด้วยนะครับจะเอาไปใช้งานในลักษณะบุกป่าฝ่าดงลุยน้ำข้ามห้วยเหมือนพระเอกหนังแลมโบ้ก็ทำได้สบายครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ Fortuner GR Sport คันนี้รีบติดต่อทำเรื่องจองรถที่ Big Auto ได้เลยก่อนที่จะถูกคนอื่นตัดหน้าจนทำให้รู้สึกเสียดายไปอีกนานครับ